สบายดีทุกคนตอนนี้ปาร์ตดินอยู่ที่บ้านทา่าหลวงใต้ทุกคนเป็นห้อมหรือว่าเป็นถนนอยา,ายางสยานที่เป็นถนนตัดจากอันทา่าหลวงนี้ซื้อไปออกคนทันหนะเส้นนี้จะออกคนทันได้แต่ว่าเป็นถนนในห้อมนะทุกคนเพราะเป็นถนนเส้นใหญ่เะแต่วรถหลายๆตอนนี้เป็นช่วงแรงหนะลัรถติดเดี๋ยวคลิปนี้ปาร์ตดินจะพาทุกคนไปเลาะเบืงองบริเวณใกล้ๆแถวแถวทา่าหลวงก่อนจะทอดมือบุญทา่าหลวงนะ แต่ตอนนี้ปาร์ินอยู่ที่ห้านปั่นมาไม่มสดเป็นห้านของเอื้อยปดร์ินเองเมือ่อใมาแถวนี้ก็มาแวะได้เด้อสบายดีอันนี้เป็นเอื้อยของปรดร์ดินเราเป็นเอื้อยหักของปรดร์ดินเพิ่นขายน้ำปั่นอยู่นี่ขายน้ำปัน่นมีน้ำปัน่นมีอย่างหลายอย่าง,อ,างอันนี้ okay. Okay. อันเอลีอันอันนี้มันมีสองขนาดเอามาให้เอลีเบิกวมาซีเอาตัวใด แล้วก็อันนี้ถ้าเอาตัวใดแล้วก็เดี๋ยวแทกถ้ามันเหลือแล้วเดี๋ยวน้องเซลกลับคืนเดี๋ยวสิมาแทกซอยก็ได้เดี๋ยวสิเป็นยางเลาะกันแล้วเดี๋ยวสิมากินน้ําปั่นน้ำบอกเอาให้ละบอกเอาใ้ละปั่นใหกิน <laughs> <laughs> ทุกคนอยู่นี่จะมีอะโวคาโดปัน่นมีมองไม้ปัน่น <laughs> สิ่งสําคัญอยู่นี่เนาะในคายอยู่นี่เฮ็ดสะอาดสะอาดสะอาดอันอันโตปปั่นนี่นะ <laughs> อันโตอันโตปปั่นนี่นะเพิ่นล่างก็เส้นล่างดีๆีเลย ล่างเรากระดาษทิชู่อย่างเซตดีๆแต่ละอันนะมยเฮ็ดพักมอสะอาดอยู่นี่ถ้าผู้ใดมารอะบุญท่านหลวงก็อย่าลืมมาแวะทุกคนอยูนี่น่ะยู่บอลออกไปนี้น้อยนึงก็จะเป็นทนัดหลวงทุกคนจะเป็นอ่าทัดหลวงแล้วลก็เป็นเส้นทางที่จัดซื้อไปหาคนทันนะก็จะมีห้านปัน่นงมาอยู่นเดียวเมื่อบุญก็จะอาจจะเอาต๊เอาอย่างมาตั้งอยู่หน้าบ้านนี่ก็ขายเป็นพวกหน้าไม่อย่างต่างน้นี่น้าเมนูห้านของเอยเป็น เรแห้งแล้วทุกคน1 2บสองพันกีบเราปันแซบ,บแซบอย่างนี้นะเ,เดี๋ยวสิไปยย่างเลาะก่นอนแล้วเดี๋ยวสิมากินน้ำกินเนี่ยอะโวาาโดเนาะอะโวคาโดเดี๋ยวมาเราจึงเห็ดกันเลยสรสหลายหลายนี้เป็นเป็นแปลง,งเนี่ยมีรสมาเหียบ บุญธาตุหลวงปีนี้ฮั่นคือว่าเพิ่นให้เสามมือหรือเ่าบางทีเสาเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามมือบุญธาตุหลวงปีนี้ฮะแนละ้วเห็นว่าพอจะบ่มีตลาดนัดบ่มีอยางเดี๋ยวจะลองไปย่างเบิ่งว่ะื้อนี้มือ้อประดินไทยคลิปวิดีโอนี้เป็นตอนแรงของวันที่สาเจ็ดเดี๋ยวประดินจะเอาไปโพสต์ลงวันที่สาแปด ลองเบิรงกวันนี้เป็นตอนแรงของทัชาเชตเว่าจะมีขายอยหยังเรล้าแดอเูียวบริเวณข้างๆข,ของท่าหลวงนี่ช่วงนี้ตอนแรงๆก็จะวุ่นวายเป็นปกติอ่ะคนรถหลายถ้าผู้ใดจะกลับบ้านหรือจะอย่างมีเส้นอื่นที่เว้นบริเวณแถวๆนี้ตอนแรงๆเวลา เลิกเรียกนะก็เล่นไปเส้นอื่นได้หรือว่าเล่นไปทางอื่นได้นะุลควเพราะว่าเส้นด้านหน้าของท่านหลวงลงไปหาไปแดงท่านหลวงนี่รถจะติดหลายลตังแรงทีนี้ประดิษฐ์มาเราพาซิมมาทอดแถวนี้ครับคอนดนก็ติดหลายเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่คีมาจาก ทางหนองบอนนะทุกคนอันนี้ที่ลงมาจากทางหนองบอนร,รถติดทิดขี่ลงไปหาไปแดกข้าหลวง เป็น่ยนทอมที่เข้าไปท่านน้ำท่าน,น้ำปันของเกล้อที่ปัะดินบอกเอมื่กี้เนี่ยถ้าผู้ใดมาเที่ยวขุนท่านหลวงเดือยมาแถวๆนี้ก็ลองไปซีนก็ได้นะเนี่ยอันนี้จะเป็นทางเข้าไปนี้เข้าไปในหอมนี้น้อยหนึ่งเราก็จะเห็นนี้ายทานอันนี้เป็นรถที่ขี่ขึ้นมาจากใบแดงท่านหลวงบนด้านหน้าของอนนท่านหลวงลาซ่าน ถามีขายเป็นพวกอไก่ข้าวหลามพราะเาดินเห็นพระเจ้าแชร์กันในเฟซบุ๊กคือว่าปีนี้ท่านเพิ่นห้ามไม่ให้ขายปิ้งไก่กับข้าวหลามสิวะเจ๊ขายปิ้งไก่กับข้าวหลาม,มนี่เป็นสัญลักษณ์ของงานบุญท่านหลวงเลยใดเนาะเพืก็เห็นเพิ่นก็ขายอยู่ทางข้างเรียบวันนี้จเอาเพิ่นว่าให้ขายอยู่ด้านในหรือว่าเป็นเพียงข้าวลือซื้อเนาะ รถตีดตีดเลยครเราดินจะพรยานรอเลยทานก็เริ่มขายเครื่องมาเลยนี้เป็นิ้งไกไ่เขาลามปิ้งไก่นะเป็นสัญลักษณ์งานบุญท่านหลวง เมื่องานมาลดแทงหลายแถวท่าหลวงนี่จะเข้าจะออกนี่โอ้จะเข้าจะออกไรนี่ใสเวลาดดเนี่ยใสอื่นนี่ยิงยิงจกแล้วได้เลยสิวะาอขเคยเล่นักเกือบตอนนั้นแรงก็น่าจะมีคนมายางไหลได้ว คำคำน่นเองอันนี้ก็ยังประคับคนหาก็กำลังเลิกเรียกกันอันนี้ก็ประมาณแถบสี 4, 4, 4ม่มงฝ่ายกัสี่มงสี่มงป่ายนี่ ยทอดมือเพิ่นเฮ็ดบุญมาอีกคนระับพระดลจะพยายามมาทายแต่ละพิธีจะละอ,อย่างที่เพิ่นเฮ็ดทศทาเยเพิ่นเฮ็ดอย่างใดท่านหลวงปีนี้ตอนนั้นแรงมีคนมาหลายแล้ววะตรงนี้มาแล้ววะ่ะ หนละ6โมง7โมงคนจะมาหลายเดี๋ยวันนี้บัตรดิตมายางมาเซอร์เบยบางกวนมาเพิ่มนี้อย่างแดมีงานเปิดละวบคนเริ่มมาละวบนะแล้วเดี๋ยวก็จะมายางแบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกตื่นแน่นอนอยามาเซอร์เวยบางกวนมาเดอมาเที่ยวบุญข่าโด,ดวลกกันเด้อ เพิ่นพอได้จัดใหญ่ลอาแต่เพิ่นก็มีขายนื้อยู่นนักินปกติอาจจะพอได้มีหลายห้างอาจจะพอได้คข,ขึ้นหลายแต่ก็มีให้ซื้อให้ขายเยอะ จะเป็นธาตุหลวงเดี๋ยวปรัตินจะลองยางไปเช้นนี้ให้ทุกคนเบิงก่อนนะเป็นตังไดอันนี้จะเต็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งของธาตุหลวงที่อันยางซื่อออกไปนี่จะเป็นถนนเบียงเจริญเป็นถนนเบียงเจริญที่ตัดมาจาับคนเคงออกมาไฟแดงธาตุหลวงแดงหนักข้าแสรกแฮะ ตอนนั้นแรงมีคนมาหลายแล้ววะหลายแล้วอ๋อเดี๋ยวกำลังตั้ังห้านกันกำลังกังห้านกำลังเอาเครื่องมาลงีนอนจะนอนลิ้นจับกระแอันนี้มากระทันว่ะขายจังใด อ๋อมากระทันนี่อย่างคือว่าค่อนข้างจะแพงมาจากเกาหลีมาแต่เกาหลีโอ้ด้วยด้วยด้วยมื่อหน้าจะมาลองเลยอยู่ใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวจะมาลองเลยพอใจกระทันเกาหลีท่านกับหนึ่งสี่สิบพันก็แพงอยู่แล้ถ้ามากระทันทั่วๆไปก็โลนึงก็สาม โลน,นึงก็สิบปลพั 12, นหรสิบห้าก็สิบสองปกติบริเวณจุดนี้คนจะมีอันโคมไฟนะทุกคนเลยที่เห็นเป็นสายสายนี่เป็นสายของปีไก่หรือว่าของปีนี้เป็นเกียมชาเช็นมีวาเป็นของสายของปีไก่ที่เห็นเป็นเส้นๆนี่นะคนที่เอาอันโคมไฟห้อยๆใส่แล้วก็ตอหน,นังแรงมาตอนทำคํำมานะ จะมีคนมาถ่ายหู้ก็ไปล้าอยู่นี่มาถ่ายไฟ,ไฟโคมันโคมไฟนี่นะไฟเชียูเชิงนี่นะเป็นโคมไฟเนี่ยแต่ว่าทีนี้งร่เห็นพันเท็ดอย่างเทียอ,อย่างบ่เห็นอะไรมาอย่างไรช่อองว,งวงนี้แคมทางในนครหลวงเมืงจันทร์กำลังมีการปักปลุ่มเอาสายไฟลงดินแล้วก็เท็ดไฟเยื้องทางมานี่คนก็ตามถนนหนทางก็จะเปื้อนแน่ช่วงนี้นมีุ่นมีดิน ก็วันนี้วันที่7ที access, ท่พัดดินได้บอกไปตอนแรกของวันที่7ก็ยังบ่มีอย่างเชื่อแถวๆนี้ก็จะมีแถวด้านหน้าของท่าหลวงนั้นก็จะมีเริ่มขายแล้วเริ่มขายเป็นพวกของยูของกินจะเริ่มตั้งเริ่มอย่าง ะมาเที่ยวงานบุญพระาหลวงก็คงก็คงจะหลาอาจจะบ่าหลาเท่ากับปีผ่นานๆมาแต่ก็คงจะมีคนมาเที่ยวไหลยอยู่แหละปฏบัติเดนคิดปาเพราะว่าคนที่มาเที่ยวงานบุญพระธาตุหลวงโดยชุดทัวด่วไฝโดยปกติแล้วก็จะเป็นคนลาวเฮานี่เองคนลาวที่อยู่ทั้งในนครหลวงไอ้จันรแล้วก็คนต่างแข่งแต่ไม่น่าปีนี้ท่านจะบม่มีนักท่องเที่ยว่างประเทศเนาะอาจจะมีชาวไทยหรือว่านักท่องเที่ยว คนไทยประเทศเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆเขาอาจจะมาเที่ยวบุญพระธาตุดวงก็ค่อนข้างหลายะแต่ปีแตีแว่าป,ปีนี้บ่มีก็อาจจะจําจนวนคนที่มาเที่ยวบุญงานพระธาตุดวงอาจจะลดจ,จ,จนนนากจํานวนนั่นไปเนาะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นเพื่อนบ้านของพวกเขาก็จะเป็นชาวไทยบ่คนกัมพูชาคนเวียดนามอย่างสีเนาะแต่ว่าคนลาวเขาก็คงจะออกมาเที่ยวกันเป็นปกติแหละทุกคน เขามาหลายๆคนก็มาได้ไปเที่ยวตามประเทศแต่ก็มาได้ไปเที่ยวฮันเที่ยวนี่ก็อาจจะก,กดดันก็อาจจะออกมาเที่ยวกันในงานบุญต่างๆในประเทศลาวเขาถึง้ว่าเพิ่นบาได้จัดใหญ่หรือบ่ได้จัดหลายมือก็ตามแต่ก็ยังมีพิธีบางพิธีเพิ่นก็ยังจัดเป็นปกติโดยเฉพาะเป็นพิธีทางวัฒนธรรมตามที่ของประเทศีของลาวเขาที่เคยปฏิบัติกันมาแต่โดนหน้า จำเป็นจะต้องได้เห็ดสามทิ่ของวระเรนี้จะเห็ดน,น้อยหรือเห็ดใหญ่ก็ต้องได้เห็ดเดี๋ยวจะย่างไปเบิงบนหันน้อยนึงเห็นเพื่นมีตั้งห้านหลาย ยางกลับมาทีเดินในพระธาตุหลวงคนุนก็พอเห็นมีเพื่นเกมตั้งห้านหรือว่ามีห้านีอยางมาตั้งเลยก็ยังเป็นปกตินั้นแสดงว่าปีนี่ด้านในของเดินเดินพระธาตุหลวงแห่งนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่บริเวณจุดนี้นะก็น่าจะบ่มีการขายเครื่องตามทีเพื่นประจาศออกมาแท้เนาะคุแต่ว่าจะมีขายอยู่ตามทางตามเจมทาง,ตา,ทางตามอย่างองันก็อาจจะมีอยู่เนาะก็ตามที ในภาพที่วัดรดิยางพานามเมื่อกี้นี่แต่ว่าด้านในบริเวณจุดนี้โดยปกติโดยแต่ละปีะนะก็จะมีห้านมาตั้งเต็มนี่เลยแต่ว่ามื้อนี้วันทีซาเจ็ดแล้วก็ถทามีก็น่าจะมีแล้วล่ละแต่เป็นจังไหนนั้นเดี๋ยวมื้อวันทีซาเก้าบอกเดี๋ยววัดดิจะมายางให้ทุกคนได้เบิงกันอีกว่าคนมีขายอย่างแดแล้วก็มีพื้นที่อย่างใดอยู่บริเวณเดินท่านหลวงหรือว่างานบุญพระท่านหลวงในปีนี้ ก็จะประมาณนี้อ่ะทุกคนอันนี้จะเป็นด้านหลังของวัดทัดหลวงไต่ะทัดหลวงไต้หรือทัดหลวงเนือทัดหลวงใต้ที่ทางนี้นะทางพุ่นจะเป็นทัดหลวงเหนือก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะย่างออกไปเบื้องด้านหน้าหน่อยหนึ่งว่าสถานการณ์บรรยากาศตอนนี้นะเป็นจังไร เป็นภาพ,พบรรยากาศด้านหน้าของทาาหลวงทุกคนก็จะประมาณน,นี้เดี๋ยวจะลองยางออกไปทางเดินใหญ่เพื่อนเพิ่งก่อนมาเพิ่นมีการตั้งห้านต่างๆรอเลยว่ะแต่ว่าตามที่ประดินสอบถามห้านตามแคมทางที่พระดินออกไปยางอยูอ่นั้นขางของทาาหลวง เป็นกว่าตอนแรงก็มีคนมายางดิ้นมาอย่างหลายแล้วช่วงนี้ก็ก่อนจะฮอดมือบุญแท้ๆประมาณอีกจากสองสามมือแมาบริเวณด้านหน้าของพระธาตหลวงที่ออกมาบนเดินนี้ก็เห็นเพนมีกำลังกางเส้นกันเลย ก็อาจจะมีเล็กๆ,ๆน้อยๆที่บอกขายเสื้ออย่างการเสื้นอันนี้ก็จะเป็นบูธของอาคาเฟ่ดาวเนาะก็จะเป็นสถานที่ประจําของเพื่อนแต่ละปีเพขนจะมาตั้งอยู่วนี้แล้วปีนี้ก็เห็นเพื่อนจะมาตั้งเต้นอย่างนี้ก็วันนี้ใจว่าอาจจะมีแดดเล็กๆน้อยๆที่บอกบอกจจอ็วันนะี้ใจกันเนาะเดี๋ยวคลอดมือง,งานมาแท้ๆเดี๋ยวเพื่อนจะมารอให้ทุกคนเบิ่งกันอีกมาปีนี้ฮันเพร์นี งานีอย่างแดพิพนมีบางแสดงสินค้ายอย่างแดหรือว่าบ่ามีอย่างแดเน่นะเดี๋ยวไม่มือ,อางานแพ้แล้วเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันอ่านี้ก็เป็นบรรยากาศตอน,ตอนตแรงคนก็กำลังจะมาออกกำลังกายกันคนจะมายางมาคี่รถที่ออกกำลังกายป่ากลาไอยู่เดินพะทนาหลวงแห่งนี้ในช่วงตอ,ตอนแรงอีกจักน้อยหน่อยใกล้ใกล้กลตะเวนสตโตดินพันละ ตอนนี้ปดัดดินก็กลับมาทีา่ฮันปันมังไม้สดค้องจริงค่าน,นี้พันมีซื้อวา,าเดอร์เด้ออันนี้เป็นโลโก้ที่ปดัดดินออกแบบให้ได้หนิทุกคนมาเดอ้อก็อย่าลืมเอาผู้ใหญ่มาแวแถวนี้หรือว่าผู้ใดไก่ไ,กไปไก่มาแ,แถวนี้ก็มาแวะกินได้เนี่อันนี้เป็นอะโวคาโดปันทุกคนไปนจะแซ่บ ประดิษฐ์นักกินมากินนะครับเพใดมาแถวนี้ก็มาแวะซีได้ก็สำหรับคลิปนี้ประดินจัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ้งไว้เจอกันชิดต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวฮอดมืองานบุญพระราชหลวงเดี๋ยวจะไดนแล้วเดี๋ยวประดินจะมาทายบริเวณแถวๆนี้หรือว่างานบุญพระราชหลวงให้ทุกคนได้เบิ้งกันอีกนะสบายดีนะสบายดีกันสบายดีได้ซื้อหยากลูกซื้อไนเด้อร์ซื้อไนเดอร์ซื้อไนเดอร์ที่ใบไซนี่เขี้ยมที่ใบไซนี่ ไปท่าหลวงมาโ oh, อ้ไอวุ้นหาก็ะเปมาเนาะโอเคทุกคนรัาคิดที่ปัตตานีก็จะจบไปแต่เงเท่านี้นนนขอขอบใจเดอ้อสบายดี